สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกทุกท่าน สบายดี พ่อแม่พี่น้องผู้ทุกคน
ให้แลกเงินมาแลกนำกู
ก่อนอื่นเบิดก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่าน
ไปแลกไป 20 บาทใหม่ๆ มาแลกเด้
กูว่าลงไปเอามาอีกเด้อ ต้นน่ะบ่พอเด้อค่ะ
บ่ เอาต้นเดียวก็พอแล้ว
หากองก็ห้าต้น บาดนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอีกเด้
10 ต้น คือยืมมาร้านผู้ใหญ่ใจดีนะ
ขอบคุณโรงทานหลายๆ โรง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ คนทุกๆ ท่านเนาะ ขอบคุณญาติพี่ ขอบใจญาติพี่น้องสุผู้สุคน บ่ได้ยกเว้นเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศในงานกลางคืน โฮมเอื้อยน้องเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้ออื่นเป็นมื้อตั้งเนาะพี่น้องเนาะ
ข้าวต้มนั่น เขาถ่ายคลิปไปยังตัวมันเป็นประโยชน์เนี่ย เฮ็ดตัวมันอายพี่น้อง
กำลังให้ขนมของชำร่วยคนที่มาโมมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ คันว่ามันยังบ่หลายกะ ตัวแผ่นใหญ่นะสอง หมากนัดกะสองเนาะเทน เพราะว่าธงมันใหญ่ เอาเว้ย กะบาป
มันเบิดแล้วกะเบิด ของชำร่วยกะเห็นกะดีแต่ว่า
เออ บ่ ย่านบ่คู่กับผู้มานำหลังหั่นเด้
ต้มก็มี
ต้มเนาะ
ขนมมกเฮ็ดแต่ซ้ำกัดซะบ่
จักเด้ บ่ได้ฮู้ได้เห็นนำเขาเลยนะ
ขนมมกขนมข้าวต้มก็มานี่
มีหน้าที่จ่ายเงินอย่างเดียว บ่ได้เฮ็ดนำเขาเลย
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
แม่น
งานแม่มั่ง
ว้าย แล้วเท่านั้น
แต่มันตายทั้งยืน
ตายทั้งยืนพี่น้องเอ้ย จักสิไปก้มหน้าหาไผ นอกจากบ่าวบอย ขอบใจญาติพี่น้องเอื้อยน้องสุผู้สุคนเนาะ ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านที่โมทนาบุญเข้ามาในงานของอีแม่เม็งเนาะ เป็นโรงทานแหน่ เป็นซ่อยเฮ็ดต้นแหน่ เป็นซ่อยในงานแหน่เนาะ โอ้ย สาธุ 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 ให้ฮอดให้ถึงอีแม่แล้วกะ ให้บุญนำไปกุ้มไปหุ้มครอบครัวของซุมเจ้าสุผู้สุคน กิจการงานรุ่งเรือง มั่งมีเป็นดี อยู่ดีมีแฮง
เอาไปคืนพระเจ้าอยู่
อีว่านั่นเต็มแล้วแก๊สหนึ่งน่ะ มันโพงลม
เอาไปคืนพระเจ้าอยู่วัดเฮ้ย มันเป็นของเฮาก็มีเทียนของ
เอาใหม่ได้ต่วน เอาใหม่ได้ อย่าไปเอาได้
เอากองไว้
ไป ไปเยี่ยงโคมนะ ไปเก็บเอาดอกไม้นะมา บักเอาหลุดบ่
เลย คันเฮาได้เบิ่งงาน บ่หลาย เอามาใหม่ เด้อ มึงลองถามพี่ใหญ่ดู ไปตัดแล้วบ่ใหม่
พ่อมึง ไม้ข่อยสั่งให้เจ้าไปตัด ตัดแล้วบ่
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ย สิได้ไวๆ เนาะ
เอาถอยออกนะติ ซ้ำหนึ่งนะ บ่ต้องเอาติดกันติ ถอยซ้ำทั้งมึงนะฮะ
แม่มันนี่ก็มาซอยงานพี่น้องเอ้ย นอน 2 คืน เด้อ เด้อ
ถอยซ้ำมายับออก
เอ้ย เด็กน้อยงานแม่มันนี่
ถอยออกไป
ลูกเต้าบ่ได้มา เพิ่นก็มาแทนเนาะ ย่ามินี่เฮา เดี๋ยวสิมีดราม่าว่าบ่เห็นมีไผมาซอย ที่ปากแตกซะได้ ไว้ก่อน แจ้งว่ามาบ่ได้ มาบ่ได้ก็คือมาบ่ได้ บางคนเขาเจ้าก็เข้าใจอยู่เลย
คนเฮาก็ต้องเอาชีวิตไว้ก่อน ญาติพี่น้องทางไหนก็มาบ่ได้
ก็สิห้อยต้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มาบ่ได้ เกี่ยงเลยเนาะ
ต้นก็สิได้อ่านชื่อ ท่านใดที่ชื่อบ่ท่วงบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ มีผู้อ่านชื่อต้นแล้วก็ชื่อผู้ซอยเข้ามาในงานเนาะ งานแจก แต่ว่าชื่อผู้ซอยเข้ามาในงานศพน่ะหลายท่านเนาะ บ่หลงพี่น้องเอ้ย จำบ่ได้เนาะ ไลฟ์สดแหน่ โอนเข้ามาต่างหากแหน่ ก็สาธุบุญนำเบิดสุผู้สุคนเนาะ
พอมีนะมาได้อยู่ แต่ว่ามีบ่ฮู้
จังได๋บ่ได้อ่านชื่ออ่านเสียงก็ได้บุญนำกันเบิดสุผู้สุคนเด้อ บ่ได้อ่านออกอากาศก็ได้เนาะ กำลังห้อยต้นให้ผู้ใหญ่ใจดีสิฝากเงินมาซ่อยเหลือเนาะพี่น้องเนาะ อ่านบ่ทั่วบ่ถึงหรือว่าบ่ครบก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันชุลหุกว่าซั่นซะเนาะ นี่พี่น้อง เอื้อยเมโลลี่นี่ เพิ่นฝากมาทางบ่าวบอยเนาะ 100 เหรียญก็ได้ล้านกว่าเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดต้น 1 ล้านกีบเนาะ เอื้อยทิพย์ทางฝั่งไทย 200 บาทเฮ็ดต้นเนาะ เอื้อยเหมยลี่เฮ็ดต้น 2,000 บาท คุณยายน้องเติ้นทางฝั่งไทยเฮ็ดกับน้องเติ้น 300 บาทนะ พี่น้อยทางไต้หวันเฮ็ดต้น 1,000 บาทเนาะ นี่แหละพี่น้อง แล้วก็มีท่านใดอีกที่เฮาบ่ได้อ่านก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เอื้อยน้องซุมเฮาเองเนาะพี่น้อง แม่น้องเทน เจ๊ตวน น้องต้น เฮา แม่น้องอาย พ่อน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดต้นนำหน้ากองบุญ แล้วก็สิมีเงินป้อนใส่บาตรอีกเนาะพี่น้องเนาะ บาตรที่อยู่นำกองบุญเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ฮะ 1,000 นะ 100 บ่ ห่วย บ่ทันจดแล้ว ของหมู่บ่ได้บอก เออ เฮ็ดโลด
มันบ่กี่กันหลาย
สาวซุยก็ 100 บาทพี่น้อง เฮ็ดต้นนำ แต่ว่าเฮาก็แขวนกองบุญก็มีอยู่ห้า มีอยู่ห้ากองเนาะ กองบุญก็ได้ เฮ้ยๆ ยายฉันนี่เด้อเฮ้ย ให้หนาๆ โลดต้นน่ะ ให้มันได้ส่ำกันเบิด
อันนี้ 500 แล้วของคุณ คนละ 120 100
มีอลังการคือหนึ่งต้น ต้นละล้านกีบนี่พี่น้อง ล้านกีบกะ กับอลังการกะคือต้นละ 2,000 บาทนี่พี่น้องจ้า 2,000 บาทกะหลายกว่าล้านกีบอยู่พี่น้อง แต่กี้นะเงินมันบ่แข็งโตกะ 2,000 บาทกะล้านหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อีแม่เว้าหยังก่อนอีแม่ ต้นมันต้นเดียวของผู้ขา บ่ได้หลาย
<laughs> หายขนมก็หายแล้วเลยพี่น้อง ได้สามปิดกับหนึ่งกะซามเนาะ เฮามัดเอาเลย เฮาบ่ได้จูดเนาะ เอากะทันหันฉุกละหุกเนาะพี่น้อง กะมีท่านหลายๆ ท่านเนาะที่ซ่อยมาในงานพี่น้องเอ้ย ซ่อยมาในงานแหน่ เฮ็ดต้นแหน่เนาะ นี่เด้ พี่หน้ามนนี่กะถังน้ำไอติมพี่น้องเอ้ย โอ้ย หน้ามนถังน้ำไอติมนี่กะซ่วยงาน 1,100 ถังน้ำไอติม 3,000 แล้วก็พี่เหมยลี่นี่ถังน้ำ 3,000 เฮ็ดต้น 2,000 เนาะ แล้วก็
2,000 กีบเด้อ
ยายน้องเติ้น เฮ็ดฝากมา 1,100 เนาะ ซ่อยงาน 700 เฮ็ดต้น 300 บาท แล้วก็เจ้าภาพนำส่งเอื้อยทางเกาหลี 5,000 บาทเนาะ
นางแคท 120
เอื้อยหลัด 100 ดอล เอื้อยหวัน 100 ดอล แล้วก็เอื้อยหวันแม่สอนอีก 100 ดอลเนาะ และเอื้อย คุณยายหน้าแดง 500 บาท พี่ราตรีทางเมืองนอก ซ่อยงานเท่าใดเด้บาท แล้วก็พี่น้อยคนสวยทางกรุงเทพฯ 5,000 บาทเนาะ พี่ราตรีนี่น่าสิเป็น 2,000 เนาะ คันเฮาจำบ่ผิด แล้วก็มีอีกพี่หนึ่งเนาะ ฝากมาซ่อยงานอีก 500 บาท จำชื่อบ่ได้พี่น้อง มีอยู่สองสามคนที่เฮาบ่ได้อ่านชื่อเนาะ จั่งใดก็ตามให้ฮอดให้ถึงสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย อันสุลฮุกพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากันเนาะ โอ้ ชื่อรายการกะข่วยๆ เลย เขียนแบบกะทันหัน
ความครอบครัว 120
อันนี้คือรายชื่อลูกหลานเนาะพี่น้องเนาะ 120 บาท นางบัวพา คือเจ๊ดำนั่นแหละพี่น้อง นางกันหานี่คือแม่น้องอาย ลูกสาวของศรีสะเกษ 100 บาท แต่ว่าของเฮาเดี๋ยวสิอุบไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ยังสิใส่อยู่ อันนี้ก็ชื่อของผู้เฮ็ดต้น อันนี้ชื่อผู้ซ่อยเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อ ซ่อยทำ ซ่อยงานเนาะ สาธุบุญ อันนี้คือชื่อผู้เฮ็ดต้นเนาะพี่น้องเนาะ เอื้อยเมโลลี่เฮ็ดต้น 1 ล้านกีบ เอื้อยทิพย์เฮ็ดต้น เอื้อยทิพย์ทางฝั่งไทย 200 บาท เอื้อยเมยลี่เฮ็ดต้น 2,000 บาท คุณยายน้องเติ้นเฮ็ดต้น 300 บาท พี่น้อยทางไต้หวันเฮ็ดต้น 1,000 บาทเนาะ กะเป็นที่เรียบร้อยพี่เด้พี่น้อง ใบ 100 ใบ 10,000 ใบ 20 บาทพี่น้องจ๋า ให้ฮอดให้ถึง เฮ็ดทุกกีบทุกบาทที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสั่งมาเนาะ เฮ็ดต้นก็คือเฮ็ดต้น ซ่อยงานก็คือซ่อยในงานเนาะพี่น้องเนาะ สาธุบุญ ตื้นตันใจแฮงพี่น้องเอ้ย ดีใจสุดๆ กราบขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องจ๋า ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคน